เอาไปเขาครอบสามมาเนี่ยครับ
จักหมื่นไอ้
ถาม
ไอ้จักหมื่น
เอาในหางราชบุรีครับ
26,000 นี่ครับงวดตัวนี้26,000นะครับเพิ่นซื้อกันเรียบร้อยแล้วครับ26,000ครับผม26,000ครับเพิ่นกำลังไล่ไปส่งขึ้นรถนะครับผม26,000นะครับผม นี่ครับคือยังบรรยากาศ ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ นี่งัวขายดีครับ กล้วยก็ขายดี แต่ว่าราคายังบ่ทันดีปานใด เอาจังไดพี่น้องก็จะขายงัวขายกล้วย พี่น้องก็ โทรศัพท์ทักติดต่อมาเด้อเดี๋ยวบ่าวสุริยาสิไปเปิดราคาขายงัวขายกล้วยให้นะครับ เบอร์ของบ่าวสุริยาก็0813921517ครับ0813921517นะครับโทรทักมาได้ทุกเวลานะครับถืออกถือใจสิไปไทยให้หอดฟาร์มหอดเฮือนหอดบ้านหอดช่องหมดแล้วครับผม
เพราะว่า1 2